สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยรถ เก้าสิบ รถกระแสตอนนี้นะครับ isuzu TFR สี่ประตูตัวรถสภาพสวยมากสี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีเพิ่งทำมาใหม่เงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ สภาพสวยรถจัดทรงหล่อๆเลยนะครับ ล้อแม็กเขากวางสวยๆยางดอกเต็มนะครับเอาไปใช้งานได้เลยสภาพภายในเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพยังคงสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวยตัวถังรถไม่มีผุนะครับ เครื่องเป็น Direct ปั๊มสายนะครับ แต่ใส่เทอร์โบนะครับ วิ่งกำลังดีเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ เกียร์เข้าง่ายได้ทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ รถน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ